น้องแมวตัวส้มชื่อโออิ อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็ก เธอมีนิสัยขี้เล่น และชอบไล่จับลูกบอลเส้นด้าย วันหนึ่ง โออิเห็นลูกบอลเส้นด้ายสีรุ้งกลิ้งออกไปนอกบ้าน เธอรีบวิ่งตามไปอย่างตื่นเต้น ลูกบอลกลิ้งผ่านสวนดอกไม้ ข้ามลำธาร และหยุดที่ป่าใหญ่ ในป่า โออิพบกับเพื่อนใหม่ คือกระรอกน้อย นกตัวเล็ก และกบเขียว พวกเขาบอกว่าลูกบอลเส้นด้ายนี้เป็นของวิเศษที่จะทำให้ความฝันเป็นจริง โออิอธิษฐานในใจว่าอยากให้ทุกคนในป่ามีความสุข ทันใดนั้น ลูกบอลก็เปล่งแสงสีทอง ป่าใหญ่เต็มไปด้วยดอกไม้สีสวย ผลไม้หวาน และแสงแดดอุ่นๆ โออิเรียนรู้ว่าการแบ่งปันความสุขกับเพื่อน มีค่ายิ่งกว่าการเก็บสิ่งดีๆ ไว้คนเดียว เธอกลับบ้านพร้อมความทรงจำดีๆ และเพื่อนใหม่ที่จะมาเยี่ยมเธอทุกวัน
สิ่งเล็กๆในโลกใบนี้ มีเรื่องราวดีๆ มากมาย แม้จะเล็กแค่ไหน ในใจยังยิ่งใหญ่พบกันใหม่ ในนิทานหน้าโออาทิตย์ครับ